ติดตามช่องดาวนี่นะครับไปที่
เราว่าเก่งมากเลย เก่งมากเลยครับ
อินตานครับน้องใช่ไหมครับ
นั่นน่าจะเป็นปลาดุกนะครับ
นี่ครับ
เขากำลังสับปลาดุก
กำลังอาบ
ก็ไปจอดใกล้
แอบอยู่ครับ
เขาโสดนะเพราะว่าเขาเป็นชายที่จำ
เช้านี้บอกเดี๋ยวก็ทอด
ครับกำลังแอบรอเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่เพชร
นี่ครับ
ๆสวัสดีครับ
หน้าคุ้นๆเนาะเหมือนพี่ไผ่พงศธรเลย
นี่ครับ ไทย
ว่า
พร
นั่น
เอา
สวัสดีนะคะ
คือขนาด
สะดุดอีก
สวัสดีครับพี่เอกครับ
คุณนภาสวัสดีค่ะคุณสมรสวัสดี
เฮ้ย ไอ้ไผ่พงศธรตัวนี้
คุณธวัชชัยสวัสดีค่ะคุณภูซักสวัสดีนะคะสวัสดีซีทุกท่านค่ะ
เรามาสับปลาดุกอยู่นี่ไหมอยู่บ้านกกอก
คุณสุพรชัยอยากกิน
เดี๋ยวไปเบิ่งเล่ากัน
หน้าปลอม
ฝีมือ
นั่น
นาจะเอา
เป็นการครับ
อีหลี
เปล่า
แม่นเลยเสียงแบบนี้
น้องกำลัง
นะคะสวัสดีคุณสม
ไผ่คัก
ถ่ายคลิปนะครับ
มากดไลค์ให้แล้วนะคะ
นะครับ
หน้าปลอมตัวมาก
ไพ่อันไหน
พัชรีนะคะขอบคุณนะ
ไพ่สิงซุ่งอะสิ
เออ
คะพี่นัทพี่เพชร
เออ
พี่นัทกับพี่เพชรมีเซอร์ไพรส์
นะครับ
หรือว่าอันไอ้ไผ่แล้วมี
คุณ
ค่ะพี่อลิสา
ฝาแฝดบ่
ค่ะ
ครับ
แล้วมีฝาแฝดครับ
คุณวันนาสวัสดี
นะครับ
ครับ
นะคะคุณวร
ผมไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยว่า
ค่ะ มาแล้วค่ะคุณพีสวัสดีค่ะ
เบิ่งใกล้ๆกัน
อะไรนะครับ
สวัสดีครับพี่มามา
อยากร่วมเฟรมด้วยจังค่ะ
อินตานครับตามอินตาลีครับ
โอ
คงมีค้วามสุข
ไอเบียร์ครับไอเบียร์ครับ
สวัสดีครับผมไผ่พงกระท่อนครับ
เอา
ปลอมตัวมาก
อันนี้ครับ
นี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับ
นะครับ
ไอเบียร์ครับมาจาก
สวัสดีค่ะหนูนาคนสวยนะคะ
มาจาก
ธาตุพนม แมนบอ
คุณหนิงสวัสดีนะคะ
แต่ก่อนเนี่ยเกิ ดอยู่เกาหลีเลย
อ๋
ว่า
อว่า
ใช่
เราเกิดอยู่เกาหลีไหมพี่น้อง
อ๋อเบียร์เกิดอยู่เกาหลี
ใช่ แต่ก่อนนี่อันหนาเรียวเลยสิเด้หนาเรียวแบบหนาดีเลย
อ๋อ
สมัยช่วงอยู่ป.6 อะนะ
ครับผม
แล้วที่นี่ขึ้น ต้นซากุระเห็นลูกนกมันตกลงมานะ
เออ
ลูกนกมันตกลงมาที่นี่ก็เลยแบบ จะเอาลูกนกน่ะขึ้นต้นไปซากุระนะเอาไปขึ้นใส่ห้างมันน่ะนะ
ครับ
ย่าแม่มันตามหา บางทีต้นซากุระงามมันแบบพลอยเด้
อืม
งามมันหักตกมาหนาตาเป็นสี่เลยครับ
โอ้ย
ตั้งใจฟัง
นี่นะครับเป็นมุกของไอเบียร์
เดี๋ยวนะคะคือเกิดที่เกาหลีเมืองอะไรคะ
สวัสดีครับพี่ตองสวัสดีครับพี่รัก
เมือง กงบุกุ
ฮะ
สวัสดีพี่สวยจ้า
เมื่อยังก็อาย
กุมบุกุ
จำก็ได้แล้ว
เดี๋ยวนึกก่อน
เมืองกงกุกุกุ
เอามันคือหลายอันหลายคำเว้าแค่นั้นมันคือบ่เหมือนกัน
อ๋อมันห้องสองแบบ
พี่บ่าวเบียร์กำลังสับปลาดุกอยู่ครับตอนนี้มีออเดอร์
อ๋อ มันเว้าสองแบบอ่ะเว้าเทื่อที่
ห้องสองแบบ
โอ้โห
ตามเบิ่งดู
กงกูกู
ผู้ใดอยากดูคลิปบ่าวเบียร์โชว์ซิกแพคเชิญผู้ใดอยากดูบ่าว
เห ตุใดถึงได้มาสับปลาดุกอยู่ที่นี่
โอ้ยข่อยตั้งฟังใจฟังตังโดนคุณบัวไพบอก
เบียร์ทำอะไรนะคะเชิญนะคะ กำลังอัดคลิปอยู่นะจ๊ะฝากดูด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีพี่ตาง
เห็นว่าพี่เบียร์เนี่ยแกมีมิวสิกวิดีโอเป็นของตัวเองด้วยนะครับ
มีชื่อครับมีชื่อเลยครับ
จ้า
เพลงอะไรนะครับพี่เบียร์
สวัสดีพี่กิ๊บกิ๊บ
โอ้ หลายเพลงเหรอหลายเพลง
หลายเพลงเอาเพลงที่แบบ
ดูข้างหลังกระหลอ
ดังที่สุด
เออแล้วชุด
ของพี่เบียร์เลย
สวัสดีป้าพร
เอาเพลงใหม่ไหม
สวัสดี
ไปใช่
เพลงใหม่
คุณป้าครับ
ไหมใช่ไหม
ฮักกะฮู้ฮักก็ได้
ฮักกะฮู้ว่าฮักผมก็เคยฟังหลายรอบแล้วนะครับผมก็
แม่
สวัสดีครับพี่ละออสวัสดีครับพี่ตา
กดไลค์กดแชร์ โพสต์ในหนาชุมชนพร้อมนะครับเพลง
เออเออ
นะครับ
เก็บไว้
ทางฉัน
ของกินเนื้อย่างใช่ไหมคะ
ตอนนี้พี่เบียร์ก็ถูกน้ำ
นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
นี่เลย
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ฮะอะไรนะ
คุณกันครับ
ช่องของเราด้วยนะคะ
นกจะสับเหรอ
เอา
ไอ้
เอาบอลนกอะค่ะพี่
อะไรเนี่ย
บ่าวนกบอกว่าใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่นกบอกว่าไม่ใช่ครับ
สวัสดีค่ะบ่าวเบียร์
ฟังเพลง
นะครับ
สวัสดีสาว
พ่อ
ก็
ไทยด้วยจ้า
อยากเก่งครับ
มันเป็น โอ้ย เจ้าว่าได้อันห่อไก่ทอดมันน้ำบ่ไอาย
ช่างกล้าเนาะ
เออแกทอดเบิร์ดนะคือเนี่ย
พี่อลิสาบอกครับผมแม่พนา
มาเหมือนขึ้นเนี่ยแอบมา
สวัสดีค่ะเมืองนายอยากทานฝีมือบ่าวเบียร์
สวัสดีครับพี่ปณิตาสวัสดีป้าน้อยจ้าสวัสดีพี่เอื้องพร
มาค่ะ ขับรถมาเลยค่ะอย่างไวนะคะ
มาเมื่อคืนนอนฟังเสือคู่ฟังเสือร้อง
พี่หนิงสวัสดีนะคะคุณหนิง
สวัสดีครับพี่เลียงบุไลสวัสดีครับทองใบ
อาการพี่นพพลดีขึ้นบ้างหรือยังคะ
สวัสดีครับพี่อิ่มจัง
นะครับขอบคุณที่
สวัสดีค่ะคุณอรวรรณนะคะ
หลายหลังพนาวา
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สารจะไล่บอกหลายหลัง
นพพรสวัสดีค่ะแม่
น้ำขาวน้ำใสมากเลยเนาะ
สวัสดีครับพี่
ลาไปก่อนครับ
ครูติ๋วมาด้วยไหมคะ
น้ำในนี้
ติ๋วไม่ได้มาครับ
คุณติ๋วครูติ๋วไม่ได้มาจ้า คุณพี่ยิ้มยิ้ม
เน็ตอยู่แต่งหน้า
พี่เสร็จแล้ว
ค่ะทุกคนความสุขคือรอยยิ้ม
อันนี้น้ำมาจากไหน
ย่าระบาด
ใช่ค่ะคุณน้ำพรสวัสดี
น้ำฝนหรือเปล่า
โอเค
ค่ะบ่าวเบียร์
แล้วก็
วัน
ขาวใสขนาดนี้เลยเหรอ
เสร็จแล้ว
บ่าวเบียร์บอกว่าถ้าอะไรนะ
อันนี้แล้วก็
บรรยากาศ
จะกลับวันไหน
การเพลงครับนั่นนี้ครับ
กับนี่แหละ ค่ำๆเลยครับ
เดี๋ยวได้วีซ่ามากี่วัน
ได้วิสามันก็เมื่อ
ได้วีซ่ามาจากมือ
หยุด2 วัน
ได้วีซ่ามา2 มื้อ แน่ใจสแตมป์หรือว่าวีซ่า
ไปอยู่ที่ห้องชมครับ
ผ่านตมแล้ว ผ่านตม
ผ่านตมเรียบร้อย
นะครับ
น่าสงสารเนี่ยวะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ผ่านตมเรียบร้อย
อันนี้ห้องน้ำกำลังจะเสร็จแล้วเนาะ สร้างเลย
ไปอยู่ครับ
ก่อร่างสร้างตัวของนี้แล้ว
ตอนจะรักเลือกสบู่
นะครับกำลังเอาท่านี้ครับนะครับ
โอ้คอยไม่ได้รักดอกสบู่รัก
นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
มีห้องน้ำครับ
โอ้ยน้องเขาเลยค่ะ
นี่ข้าวแล้วป่ะ
เป็นแนวครับ
สวัสดีค่ะคุณตาลีสวัสดี
ที่เดี๋ยวมาเหิงแล้วบอก
เลือกอะไรก่อนครับ
มันนอนใจสัน
นี่นะ
นอนอ้างเป็ดเนี่ยสามคน
อ๋อ
นาริสาสวัสดีค่ะขออนุญาตข้ามคอมเมนต์ที่
เอาก็ไป
สบายป่ะตอนนี้เนี่ย
ไม่น่ารักนะคะมาช่องซารีน่าหนูนาถ้าอยากให้อ่านคอมเมนต์จะต้องคอมเมนต์เข้ามาน่ารักน่ารักนะคะ
น่าคือไม่กับโบเห็นเนาะเขากับโบฮูว่ามีหยังนั่นบ่แหละ มันก็มืดมืดเนาะ
มืดเลย
สวัสดีคุณพิษณุนะคะบ่าวเบียร์ไปหาลุงยังครับไปมาแล้วค่ะ
พี่นกกับอันพี่เพชรกับอัน พี่นัทเราอยู่แบบเนี้ย
คุณน้ำ
มาแบบ
มือฝนจานแห้งๆแล้วก็เปียกเบิดนี่แม่นเบิดเลยเนี่ย
ฝนกินตลอดจ้า ความสุขคือการกินนะคะกินลาบค่ะทุก
มาแบบ
กดน้ำเข่า
มานอน
คน
น้ำอย่าง
น้ำเล่าอะ
คุณนกสวัสดีนะคะ
มันมีแนวบังฝน
สวัสดีตอนเที่ยงวันจ้ากินข้าวหรือยังคะกดไลค์ไปแล้วนะคะหนูนาคล่ะ
อากาศดีแต่บ่ฮ้อนเลย
แม่นบ่ฮ้อน
แต่บ่ฮ้อนตื่นเช้ามา
ดาวส่งแฮป
อยู่ข้างหลังนี่เล่นน้ำเลยเพราะมีคนสระน้ำ
น้องหมีพี่นกนะวันนี้ไม่มีไข้แล้ว
ถ้าไปเล่นมาแล้วบ่
ไปอาบน้ำมาแล้วเนี่ยไปอาบ
เรียบร้อยแล้วครับ
ลงคลิปอาบน้ำเรียบร้อยกันแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซารีนาหนูนาด้วยนะคะ
อาบโบสถ์อาบน้ำ นู่นข้างหลังมันมีห้วย
น้องหนูนาเป็นกัลยาณมิตร
มีห้วยสวยงาม
คุณโจ้ขอบคุณนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เขายังใช่
นอนเปรไป
นะคะมาสวัสดีค่ะหนูนาทายา
ฮะ
เอาแรงไว้ก่อน
ยุงด้วย
ห้วยดินทราย
โอ้ยุง
ห้วยบังทราย
บังเออ
ยุงมันกัดหูหนู
อยู่ใส่เนาะ
นี่ครับ นี
เดี๋ยวหนูไป
ห้วยบังทราย
่เออ
ทางไปอย่างกัน
ห้วยบังทรายหมดละ
เอายาฉีดกันยุงก่อนนะคะ FC อยู่กับพี่เพชรนะ
ทางพึ่งเหรอฮะ ประจำมันเพิ่งไม่ยังฮะ
ใส่อะ
คะ
โมแมนต์โมแมนต์ห้างขวยหมดเลย
อ๋อ
ทำเต็นท์แบบนี้น่ารักค่ะไม่เครียดกราบขอบพระคุณ
อืม หาไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้อีกตรงพึ่งเนี่ยต้น
นะคะแต่คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันด้วยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
อ๋อหมด
นั่งตามสบายได้ถือว่าเป็นบ้านกับของ
สวัสดีคุณวรรานะบิ๊ก
เอาจะมาอยู่เพื่อนเขามือเดียว
ครับ
เออเออ
จะมา เป็นบ้านเจ้าของเลยคือบ่อ้าย
ตัวเล็กๆหน่อยสิ FC มองไม่
อืม
ป้า
เห็น
ฮะ
ได้การ
ทำตัวเล็กๆหน่อย FC มองไม่เห็น
ให้การนี้ข้างเออ
สวัสดีทุกท่านครับ
ครับ
เล็กแล้ว
คุณวีทูสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อะตอมสวัสดี
เออ
กลับมือไหนล่ะอ้าย
มือแรก
กินเข้ามาดู
กลับมือ กลับมุกดาหาร
เข้าห้องน้ำในบ้านนะคะ
สวัสดีพี่
ไปหาลุงพลเลยยังครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับ
เห็นนกขี่ไก่อะตอนแรกไป
ช่องอะไรหนึ่งนี้พี่ออโรรา
อะไรพี่เอ็มเลยแล้วพาไปมอบอะไรให้ยายอุ่น
อุ้ยหลับหลับรู้
อันนั้นนี่ครับ
นะมอบรถเกิด
พิมพ์ค่ะ
อ๋อ
พอดีลุงพลเราขี่ไก่แล้วเห็นแล้วก็แวะทักทาย
เวลาพูดต้องระวังมากๆเลยนะ
ไปซื้อของ
เอาก็ยุงกัดหูหนู
นี่ครับ
เราบอกตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยว่าพี่เบียร์สิมาพี่เอ็มเดอร์ว่า
สวัสดีครับพี่นักศึกษา
สวัสดีค่ะคุณอ้ำนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน
ไม่มีที่นี่
ติดตามชม
ค่ะ
ลาเนอร์ครับตามคลิปหน้าอีก
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดี
สวัสดีครับพี่
ผมกำลังปรับเปลี่ยน
แชร์อะไรครับครับ
การเอฟยูทูบเบอร์แบบใหม่
วันนี้ถ่ายทอดสดกี่รอบ
นี่ครับ
พี่โม
คะคุณวิเชษนะคะ
ห้าฉีกได้
แก้ว
วันนี้ก็
ครับมา
มันต้องปรับ
สี่
นี่ครับ
เปลี่ยนใหม่เบิดทุกอย่างนะเพราะว่ามันบ่คือ
รอบ วันนี้
ทำ
เก่าเลย
จะให้
กันครับ
ยูทูบเบอร์
ไลฟ์สดสี่รอบนะคะ
ติดตามดู
อันนี้เลยทดเรื่องยังไง
พยายามทำให้
ถ่ายคลิป
ให้คลิปให้คลิป
โอ้คือเขาถ่ายเงาเลย
สวัสดีค่ะพี่อาร์ตไปยายา
เจ้าหน้าที่
8 นาทีพี่นกพอจากนาทีแล้ว
ก็กำลังจะเตรียมที่กันนะคะ
โอ้มันเป็นเกือบชั่วโมงหมดอ่ะ